สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกนะคะ ที่ติดตามpikในช่องทาง YouTube นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะตรงนี้ค่ะpikมารีวิวนะคะ เสื้อยืด สวัสดีค่ะ เป็นเสื้อยืด summer ค่ะทุกคนนะคะ ก็ขายดีช่วงนี้แหละค่ะนะคะ มา เดี๋ยวจะรวบให้ดูแบบนี้ค่ะ สีพื้นก็เต็มสีพื้นที่สวยมากค่ะทุกคน ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้วัยรุ่นได้วัยกลางได้คนแก่ก็ใส่ได้นะคะ วัยรุ่นได้ วัยกลางได้ คนแก่ใส่ได้นะคะ แล้วก็งานแบบยี่ห้อดีมากเลยนะคะ เป็นงานนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เป็นมือสองนะคะ แต่ว่าเป็นมือสองโลเอาเลตต่างประเทศมานะคะ แบบ 100% เพราะฉะนั้นเนื้องานไม่ต้องห่วงค่ะว่าทำไมสีสันหรือว่ารูปแบบทำไมจึงใหม่กว่ากระสอบทั่วไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นงานที่นะคะเราก็นะคะคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ลูกค้าโกดังpikนะคะ เอาตรงนี้ไปต่อยอดได้อย่างสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะทุกคน 1 กระสอบ 45 กิโลนะคะจำนวนตัวโดยเฉลี่ยได้ประมาณนะคะ 170ถึง200 ตัวนะคะ แต่ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ 180 อยู่ที่ 200 ตัวประมาณนี้นะคะ ส่วนมากลูกค้าบอกว่าประมาณ 200 ตัวแม่ บางคน 200 กว่านิดๆนะคะ อันนี้แล้วแต่เราคำนวณไว้เฉยๆ เพราะว่าแต่ละตัวก็แล้วแต่ว่านะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่งานนะคะ รับรองนะคะ รับประกันว่าสวยมากนะคะ แต่ว่างานพวกนี้ค่ะต้องรีดขึ้นมาก่อน ถ้ารีดขึ้นมาแล้วก็รับรองค่ะว่าขายได้แน่นอน 100% นะคะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องซักนะคะ งานไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องซักค่ะ เพราะว่างานค่อนข้างสะอาดมากนะคะ ตรงนี้เรารีดอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ รีดขึ้นราวขายได้เลย ในห้างหน้าห้างไลฟ์สดโพสต์ขายได้หมดตัวนี้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้านะคะ ที่เน้นขายแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็เราไม่มีเวลามานั่งซักนั่งทำแล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ซัมเมอร์นี้เขาไม่ใส่อะไรที่มันยุ่งยากหรอกค่ะวัยรุ่น เขาใส่อะไรที่มันลำลองสบายๆนะคะ โดยเฉพาะคนมีอายุ แล้วก็เน้นแบบว่าไม่ต้องไปรีดไม่ต้องไปอะไรมาก เรียบหรูดูดีนี่เลยค่ะ สไตล์นี้เลยนะคะ เรียบๆนะคะ แต่ว่าดูดี ตัวนี้เหมาะขายคู่กับกางเกง cotton นะทุกคนว่าไหมคะ กางเกง3ส่วน4ส่วน cotton นะคะพี่pikว่าถ้าจับคู่กันพี่pikว่าขายดีนะพี่pikชอบเลยค่ะ ชอบมากเลย เพราะว่ามองดูแล้วนะมันน่าจะไปต่อกันได้นะ กับกางเกง cotton 3ส่วน4ส่วน หรือเป็นพวกกางเกงยีนก็ได้ค่ะ กางเกงยีน3ส่วน4ส่วนพี่pikว่าไปได้เลยอะค่ะนะคะ เพราะว่ามัน match กันอยู่ลำลองสบายๆนะคะ ไหนๆเราก็ขายเสื้อแล้วนะคะ ลงทุนเสื้อนะคะ เสื้อยืดซัมเมอร์1กระสอบ 2,800 บาท แล้วก็ลงทุนกางเกงเอาเกรด A ไปเลยแนะนำนะคะ คาปินะคะ คาปิ3ส่วน4ส่วนยีนเกรด A 2,800 ประมาณนี้เลยทุกคนนะคะ แล้วสวยเลยคือสวยทุกตัวเลยนะคะ ถ้าเกิดประมาณแบบ 2,000 นิดๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบางตัวที่กลางๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเกรด A คือสวยหมดเลย เน้นขายคู่กับแบบเนี้ยพี่pikว่าขายดีนะ ขายคู่กัน การลงทุนทุกคน นะคะลงทุนสมัยก่อนนะคะลงทุนขายเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะขายเสื้อผ้าไม่ว่าจะขายอะไรก็ช่าง นะคะ ลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะแล้วก็สื่อนะคะสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะคะมันทำให้แบบ ข้อจำกัดมันเยอะ แต่สมัยนี้นะคะมันไม่ใช่ มันเป็นยุคการตลาดที่ perfect มากทุกคนพี่ปิ๊กชอบยุคสมัยนี้นะ มันทำให้คนแบบมีโอกาสนะคะมันทำให้คนแบบไม่ปิดโอกาสมันทำให้คนที่ นะคะคนที่อย่างเราอย่างเงี้ยนะคะเราไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเราก็สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ นะคะสมัยก่อนข้อจำกัดมันเยอะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนพี่ปิ๊กเนี่ยค่ะพี่ปิ๊กไม่ได้เรียนหนังสือนะพี่ปิ๊กจบแค่ป.6 พี่ปิ๊กจะทำอะไรได้คะทุกคน พี่ปิ๊กทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะนอกจากอาชีพแม่ค้า อาชีพแม่ค้าสมัยก่อนมันก็เป็นอาชีพที่ เอาพูดจริงๆเลยทุกคนมันเป็นอาชีพที่ เขาดูถูกกันนั่นแหละนะคะอาชีพแบบหาเช้ากินค่ำอาชีพแม่ค้าคืออาชีพหาเช้ากินค่ำ นะคะไม่มีใครเขามาแบบ มาชื่นชมยินดีกับเราหรอกค่ะ ว่าเป็นแม่ค้าเป็นอะไรเงี้ยสมัยก่อนอาชีพที่มีเกียรติก็คือครูพยาบาล รัฐวิสาหกิจแบบ ผู้จัดการคือระดับสมงเสมียนนะคือแบบอาชีพมีเกียรติมากแต่ถ้าเกิดอาชีพแม่ค้านี่มันเป็นอะไรที่แบบว่า พูดตรงๆว่ามันไม่ค่อยจะพูดได้ไม่ค่อยเต็มปากหรอกแต่เดี๋ยวนี้ เห็นไหมคะยุคสมัยเปลี่ยนไป อาชีพแม่ค้า เราเป็นอาชีพอัจฉริยะค่ะทุกคนเราสามารถหาเงินดูดเงินได้ตลอด24ชั่วโมงแม้กระทั่งเวลาหลับ ขณะเวลาหลับเรายังมีเงินวิ่งเข้าบัญชีเราตลอด24ชั่วโมง เพราะว่าบางทีลูกค้ารันออเดอร์ไว้เราแจ้งยอดไว้ลูกค้าโอนกลางคืนก็มีเงินไหลเวียน24ชั่วโมง อาชีพแม่ค้าเป็นอาชีพที่ร่ำรวยเร็วที่สุดเพราะเรามีรายได้ไม่จำกัด เราสามารถมีรายได้ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ที่ว่าเราขยันแค่ไหนเราขยันแค่ไหนรายได้ของเรามันก็จะเข้าแค่นั้น พี่ปิ๊กขนาดพี่ปิ๊ก เป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้านะคะเสื้อผ้างานกระสอบพี่ปิ๊กขายยกกระสอบขายเหมาลำขายอะไรแต่พี่ปิ๊กก็ยังจะขายงานเศษงานหางเล็กๆนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า คนที่งบน้อยก็มีค่ะนะคนที่เขาไม่ได้มีเงินลงทุนเป็นหลักพันเนี่ยก็มี พี่ปิ๊กถึงแบบทำงานเซ็ตเล็กๆค่ะ นะคะ400นะคะ500 290ยังมีเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ ค่ะ450 บาทส่งฟรีส่งแฟลตก็ บางพื้นที่ก็150 บาทบางพื้นที่ก็200 บาท ได้อะไรคะทุกคน ได้ขายค่ะ ได้ขายได้ตรงนี้ให้ลูกค้าไปต่อยอด อันนี้50ตัวนะคะ เป็นเสื้อแขนกุดนะคะ แล้วก็สามารถไปใส่คู่กับเสื้อคลุมได้อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยแค่ค่าส่งกับค่าเสื้อก็ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าได้อะไรก็คือได้ขายไงคะ สมมุติว่าตรงนี้ค่ะ ค่าส่งตีไปว่า180 บาท180 บาทพี่pikส่งฟรีให้450 บาท ลูกค้าคิดว่าพี่pikจะเหลือกี่บาท แล้วเสื้อในนี้มันจะตกต้นทุนกี่บาท ต้นทุนไม่ถึง10 บาทพี่pikฟรีส่งค่ารีดให้อีกลูกค้าคิดดูสิ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่pikอยากจะบอกทุกคนนะคะว่านะคะ ลูกค้าขาบางอย่างนะเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ย10 20เนี่ยถึงเวลาที่เราเข้าตาจนจริงๆอ่ะ10 20ที่เรารวบรวมเนี่ยมันช่วยเราได้นะคะก็อย่าดูถูกการค้าการขายเงินบาท2 บาทนะทุกคน เงินบาท2 บาทนี่แหละค่ะทำให้คนรวยมานักต่อนักแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนไปต่อได้กับทุกๆอาชีพ ทุกๆสายงาน ทุกอาชีพล้วนมีเกียรติค่ะ ไม่ว่าวันนี้เราอาจจะเป็นเจ้าเล็กเจ้าใหญ่ อาชีพของเรามีเกียรติ เพราะเราไม่ได้ขอใครกิน เรายืนด้วยลำแข้งของเราเอง นั่นคืออาชีพที่มีเกียรติ พี่pikมองแบบนี้ค่ะ อาชีพที่มีเกียรติคืออาชีพที่เราไม่ขอใครกิน แล้วเรายืนด้วยลำแข้งของเราเอง นี่คืออาชีพที่มีเกียรติ และเราก็จะมีกินในเวลาต่อมา เป็นกำลังใจให้สมาชิกโกดังpikทุกท่านนะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ตรงนี้ก็เสื้อยืดซัมเมอร์สีสันสดใสรอลูกค้าไปต่อยอดอยู่นะคะ โอเคค่ะ